มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ น้ำข้นๆ แซ่บๆ จ้า มากินนำกันจ้ะพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่พี่น้อง มา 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 <coughs> แซ่บๆ นำยาย ใส่ นี่พี่น้อง ใส่ผักขาพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ช่วงนี้หน่อไม้ออกหลายพี่น้อง ก็สับปลาทูเค็มใส่ตัวหนึ่ง ใส่เห็ดเผาะด้วย เห็ดเผาะ แซ่บพี่น้อง ใส่ตัวแล้ว ใส่ผักขา แซ่บ <laughs> เห็ดเผาะ ไข่มดแดง แซ่บหลาย เอาไม้อ่อนๆ ไข่มดแดงด้วย เห็ดเผาะด้วย ดู อร่อย ช่วงนี้แกงหน่อไม้ออกเยอะ เอ้ย หน่อไม้ออกเยอะ แกงหน่อไม้พี่น้อง อู้ แซ่บๆ เห็ดเผาะ ยายจะฝานอ่อนๆ ฝานเส้นน้อยๆ ยายก็มักเส้นน้อยๆ อ่อนๆ เนาะพี่น้อง ลูกโดดด้วย เห็ดเผาะ กำลังกินข้าวเช้าพี่น้อง 4 โมงแล้วพี่น้อง กินข้าว สวยแล้ว สวยแล้วก็ต้องหิว หิวกินอะไรก็แซ่บ เห็ดเผาะด้วย ส่ำนี่แหละพี่น้อง <coughs> แซ่บๆ นำกัน แกงหน่อไม้ชามใหญ่ๆ เอาส่ำนี่แหละพี่น้อง บ๊ายบาย